โอเค สบายดีครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาปลูกปาล์มนะครับ 5 ต้นที่เพิ่งไปซื้อมานะ นี่นะครับ นี่ขุดหลุมรอไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า 5 ต้นที่ปลูกเพิ่มไปเป็นพันธุ์อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับปาล์มทั้งหมดให้ฟังอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์นี้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาปลูกปาล์มกันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวดินนะครับ ดินพร้อมแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มนะครับที่จะลงปลูกเนาะ ก็ยามเช้านะครับ แดดโคตรดีนะครับ โอเคครับผม ไป เดี๋ยวไปปลูกปาล์มกันดีกว่าครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ลงปลูกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้องมารดน้ำนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะผสมไปในการรดน้ำนั้นก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็นไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่งลงปลูกใหม่ๆเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าที่ต้นเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคเชื้อราอยู่หรือเปล่านะครับ ในดินด้วย เพราะฉะนั้นไตรโคเดอร์มานะครับ มันจะเป็นเชื้อราที่ไปจัดการเชื้อราร้ายนะครับ ก็จะผสมไปร่วมกับการรดน้ำด้วยนะครับ ก็จะใช้แบบเข้มข้นเลยนะ ปกติก็จะใช้แบบ 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร แต่นี่จะผสมไป 2 ช้อนต่อน้ำ 10 ลิตรเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็นี่รดไปให้ทั่วเลยนะครับ ทั้งต้นทั้งดินเนี่ยเอาให้ชุ่มไปเลย โอเคนะครับ เรียบร้อย โอเคครับผม คอนเทนต์นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตต้นปาล์มให้อีกคอนเทนต์หน้านะครับ สบายดีครับผม